ราคนดังนักแสดงทนายดัง ไม่ค่อยมีเงินใช้หรือครับ มีข่าวคนดังดาราดังๆที่ไปโกงชาวบ้านประชาชนทั้งนั้น จริงๆอ่ะมันมีเยอะ แต่เขาไม่ทำข่าวมันไม่มีเรตติ้ง ไม่เห็นเหรอจ่ากิงอ่ะพาผู้เสียหายตั้งเยอะ ไปร้องเขาไม่ทำข่าว ทุกรายการเพราะทำแล้วมันไม่มีเรตติ้งถ้าทำข่าวดารา มันมีเรตติ้งเยอะคนสนใจไง เข้าใจหรือเปล่า บก.เขาจะสั่งนักข่าวเลย ให้ไปตามคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาถ้าเขาเลือกทำทุกข่าวมันก็มันก็ไม่มีคนดู ถ้าตอนนี้จากคิงพามาออมทองแปดสิบล้าน วันก่อนมีอีแม่ค้าออนไลน์ โกงเขาไป เป็นร้อยล้านเหมือนกันสั่งของแล้วไม่ได้อะไรเนี่ย ไม่มีรายการไหนกล้าทำหรือว่าอีกอีกแชร์ลูกโซ่อีกอันหนึ่ง อันนั้นเขาโหเส้นใหญ่ ญาติเขา ทำธุรกิจกับผู้มีอำนาจสูงสุดในบ้านเมืองใครจะกล้า ไม่มีใครกล้า กลัว กลัวเดี๋ยว สถานีโทรทัศน์โดนปิด กลัวเดี๋ยวหายสาบสูญไปเลยกลัวโดนยิง ไม่มีใครกล้าทำเข้าใจหรือเปล่าคนธรรมดาธรรมดา แต่กับทนายตั้มเพราะมันดัง แล้วก็เพราะคุณสนธิลิ้มทองกุลขุดคุย พี่พุทธอภิวันขุดคุย ขยี้ขยี้ขยี้ มันก็เลยดังขึ้นมาหรือกรณีอ่ะดีไอคอนอ่ะถ้าไม่มีกันกันตาถาวรไม่มีมินพิชยานางเอก ไม่มีแซมมันจะดังไหมอ่ะ สื่อเขาก็ไม่สนใจ เข้าใจหรือเปล่าแต่นี่พอดีมันมีไง มันมีมันก็เลยดังขึ้นมาเข้าใจหรือเปล่าอย่างสำหรับตั๊กกรกนก กับป๋าเบียร์นั่นน่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะนางจ้างจ้างคนดังไปร่วมไลฟ์กับนางอ่ะ เกือบทั้งประเทศอ่ะเห็นหรือเปล่าคนดังที่ไปไลฟ์กับนาง ดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ ใช่ไหมมันก็โดนโดนกันหมดไงเหมือนกับดิไอคอนเนี่ยมันก็ออกทุกรายการของช่องสามไอ้ไอ้หลายรายการไม่ใช่ทุกรายการของช่องสาม ช่องช่องวันมันก็ไปออก ออกหลายช่องอ่ะเพราะมันซื้อเวลาโฆษณา มันซื้อเวลาโฆษณา มันมีคดีตั้งเยอะที่ไม่ใช่คนดังแต่ว่าเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นข่าวเพราะว่าเล่นไปแล้วมันเรตติ้งไม่ดีไม่มีคนดูเข้าใจหรือเปล่าคนธรรมดา คนธรรมดาก็เลยบอกว่าอ้าว คนดังนักแสดงทนายดังไม่ค่อยมีเงินใช้หรอครับไม่ใช่ คือคนชั่วมันมีเยอะแต่ว่าถ้าพี่อ้อยอ่ะ พี่อ้อยเขาไม่ได้มาหาสนธิลิ้มทองกุลแล้วทนายตั้มไม่ไปท้าสนธิว่ากินเยี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดแก้วอ่ะมันก็ไม่ไม่เจอวันนี้เข้าคุกอันนี้มันเจอเพราะว่าท่าน เอ่อเอ่อคุณสนธิลิ้มทองกุล กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ลูกน้องคุณสนธิ ทีมงานข่าวทั้งหมดของคุณสนธิแล้วก็พี่พุทธอภิวรรณ และยังมีดาวแปดแฉก ดาวแปดแฉกที่วันนั้นนี่ไอ้ตั้มมันบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์อ้วนดาวแปดแฉกไม่ให้สัมภาษณ์เห็นไหมปะ คือเดี๋ยวนี้นักข่าวอ่ะ อาชญากรรมอ่ะเขาก็มาตั้งเพจของตัวเอง เขาก็มาสร้างเพจของตัวเองเพื่อจะมีรายได้เผื่อมีโฆษณาอะไรเข้าไงเข้าใจป่ะ อืม ตอนนี้ทีวีช่องต่างๆมันเจ๊งหมดเลยต้องปลดคนงานอะไรเพราะอะไรโฆษณาไม่เข้าเพราะว่าคนที่เคยซื้อโฆษณาเขาเลิกซื้อ แล้วก็มันก็ไปคนซื้อของเดี๋ยวนี้ไปซื้อในแอป TikTok Lazada Shopee Temu หมดซื้อออนไลน์หมดแล้วออนไลน์มันไม่ต้องโฆษณามันก็ขายถูกไง หักค่าโฆษณาออกหักค่าวางที่ห้างออก มันก็ขายถูกมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้สถานีโทรทัศน์ต่างๆสำนักข่าวต่างๆเจ๊งกันหมดไม่มีโฆษณาเข้าไม่มีเงินจะจ่ายเงินเดือนลูกน้องต้องปลดลูกน้องออกเข้าใจหรือเปล่า บอกยันไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปเอาผิดฟิล์มฐานพยายามฉ้อโกง อันนี้ทนายของบอสพอลอ่ะมันเก่งคนเนี้ยวิทูลอ่ะมันเก่งเป็นทนายที่ดีไม่ทิ้งลูกความนะ นี่อันนี้น่ายกย่องเพราะอะไร แม้ลูกความเนี่ยจะโดน โดนยึดทรัพย์หมดโดนติดคุกเขาไม่ประกันตัวนะ โดนยึดทรัพย์หมดโดนคนแจ้งความเป็นหมื่นคนเสียชื่อเสียงอันนี้ไปเยี่ยมในคุกทุกวันเลยนะ เป็นทนายที่ดีของฉันเหรอ แค่กู โดนหมาบ้ารุมกัดไม่กี่คนเนี่ย มันทิ้งกูเลย มันทิ้งกูเลยนะ ทนายกลัวมันทิ้งกูเลยนะแค่กูโดนหมาบ้ารุมกัดไม่กี่คนนะแล้วกรรมก็สนองหมาบ้าพวกนั้นแล้ว เออกรรมสนองหมาบ้าพวกนั้นแล้วเดี๋ยวหมาบ้าพวกนั้นที่มารุมกัดกูมันก็จะเจอเจอกรรมที่มันทำกับกูนะ ทนายฉันไม่ทิ้งฉันเลย แค่ฉันโดนหมาบ้ารุมกัด แล้วทนายของบอสพอลมันเก่งเพราะอะไรเพราะมันรู้ว่าเอาไอ้พวกเนี้ยพวกคนดังฟิล์มอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนดังอ่ะ พระเอกนักร้องอ่ะ ว่ามาตบทรัพย์บอสพอลตบทรัพย์ปัดปันจะได้ให้สังคมดูให้ศาลดูว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเลว คนที่เลวคือไอ้พวกนี้ที่มาตบทรัพย์เขา เข้าใจหรือเปล่า ให้สังคมรับรู้ไงว่าที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพราะพวกนี้ตบทรัพย์ ไปยุผู้เสียหายอะไรอย่างเงี้ย นี่ปทสบุกจับโรงงานรีไซเคิลโลหะเถื่อนของนายทุนจีนสร้างมลพิษให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเพราะเปิดกิจการมาแล้วหลายเดือน นี่เห็นไหม ต่างชาติเข้ามาทำผิดกฎหมายในบ้านเมืองเราเต็มไปหมดแล้วก็จะบอกถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กต่าย ผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องจัดการดำเนินคดีนะคะ กับพวกต่างด้าวที่เข้ามาทำมาหากินเนี่ย เนี่ยในประตูน้ำตอนนี้สองหมื่นคนผิดกฎหมายหมดเพราะว่ามาตั้งแผงลอยขายเขาไม่มีสิทธิ์เอาแย่งคนไทยทำมาหากิน เนี่ยประตูน้ำเนี่ยท่านมาจับได้เลยท่านบิ๊กต่าย เขาไม่มีสิทธิ์ไงเอาแย่งคนไทยทำมาหากินน่ะแล้วท่านเห็นไหมอะโรงงานปิดกันหมดอะตอนนี้คนไทยตกงานหนึ่งล้านคนน่ะ ท่านต้องจับพวกแรงงานต่างด้าวที่มันหนีสงครามจากพม่าเข้ามายี่สิบล้านคนขับไล่ ในประเทศพวกมันออกไปให้หมดคนไทยจะได้มีงานทำนะท่านผบ.ต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประตูน้ำเนี่ยต้องมาจับ ตอนนี้มันมาตั้งแผงลอยเต็มไปหมดเลย เป็นพวกพม่าที่ผิดกฎหมายหมดมันไม่มีสิทธิ์ขายไงคะ ท่านต้องมาจับ ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งทางเดินระหว่างใบหยกสองที่จะออกไปหน้าอินทาป้ายรถเมล์ แล้วก็หน้าอินทาป้ายรถเมล์เดินเข้ามาใบหยกหนึ่งใบหยกสามท่านต้องจับให้หมดเลยเพราะพวกนี้ผิดกฎหมายหมดและในห้างที่ดิฉันอยู่ ทั้งใบหยกหนึ่งใบหยกสองใบหยกสามอินทาสแควร์แพลตินัม พาราเดียม กรุงทองซิตี้ ต่างด้าวผิดกฎหมายหมดเป็นสองหมื่นคนน่ะ เมื่อไหร่ท่านจะมาจับท่านผบ.ต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ค้านประกันตัวนุสาคนสนิททนายตั้มยังปากแข็งปฏิเสธทุกข้อหาสามสิบเก้าล้านนะ มันเอาไปสองคนผัวเมียเนี่ย บุษบาอิ่มคุ้มบอกหาหมอยังไม่เสร็จเลยแม่ทั้งวันนั่นแหละ โรงพยาบาลจังหวัดด้วย ก็ ต่างด้าวบุษบา มันเข้ามายี่สิบล้านคนมันก็มาแย่งโรงพยาบาลพวกเราใช้ก็แม่บอกแล้วไง รามาธิบดีอ่ะ เราก็จะประหยัดไงเงินไม่ค่อยมีไปโรงพยาบาลเอกชนแม่งเป็นหมื่นก็เลยไปรามาธิบดีไปถึงนั่นแปดโมงครึ่งแม่งติดป้ายเลย คนไข้เต็มไม่รับแล้ว ในโรงพยาบาลไปอ่ะรามาธิบดีอ่ะตึกสีม่วงๆอ่ะ คนเป็นหมื่นทุกชั้นนะรวมแล้วหมื่นคนนะ ฉันไปถึงนั้นแปดโมงครึ่งฉันตกใจเลย เขาบอกแล้วคนแก่นั่งวีลแชร์นอนบนเตียงพยาบาลน่ะอย่างน้อยๆเกือบพันคนน่ะ แก่ๆเพราะคนแก่มันไม่ตายเยอะไง หกสิบถึงร้อยหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีสิบสามล้านกว่าคนถ้าปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบจะมียี่สิบล้านคน เธอคิดดูสิ แล้วรัฐบาลกับตำรวจไม่สนใจที่จะมาจับเธอมาดูประตูน้ำตอนนี้พวกพม่าเข้ามาเต็มเลย มีแต่พม่าหมดเลยเขาห้ามพวกมันเนี่ย ห้ามมาขายเป็นแม่ค้าแผงลอยไงเข้าใจยังมันมันมันเป็นอาชีพสงวนให้คนไทยไงแต่ตำรวจไม่จับไง แพทณปภาแต่งปีต้นปีหน้าแพรมีลูกอีกคน พีน่าจะโกนหนวดออกให้เกลี้ยงๆจะดูดีกว่า พอเขาไม่โกนหนวดมันดูแล้วเหมือนกับเขาสกปรก คือดูแล้วเหมือนเขาสกปรกไง แต่แพทเขาก็ดูมีความสุขดีนะ เขาดูแล้วหน้าตาเขามีความสุขดีแพทณปภา ทนายตั้มถูกสอบสวนคุณสมบัติสมัครสมาชิกวุฒิสภาปมประกอบอาชีพทำงานเพื่อประชาชนไม่ครบสิบปีหลังขอขยายเวลาการสอบสวนมาแล้วหลายครั้งหากผิดจริงเสี่ยงโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ชมพู่อารยาเปิดใจหลังแอบิเกลแต่งเป็นนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตลั่นเป็น inner จากข้างในโตแล้วลืมเลือกชุดเอง